สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง อันมื้อนี้อยู่บ้าน <coughs> อันอยู่บ้านของน้องมอสเองป้าลุงเอ้ย หากะตื่นนอนเพราะว่าบ่สบาย หว่างเว็นนี่หลังจากมาแต่นาป้าลุง เฮาก็เป็นหวัด ปวดหัวเบิดมื้อ มาฮอดแล้วไปส่งแกงหน่อไม้ให้น้องโซล่า แล้วก็มานอน หากะตื่นป้าลุงเอ้ย เสียงก็แปลกๆแหน่ ซื้อยาอมมากิน 5,000 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ นี่ยาอมเสียอยู่บ่ เอ้า ยาอมมันไปไส ซื้อยาอมมากิน ดีแก้ไอ ตอนนี้กำลังมืดสลาวป้าลุงเอ้ย คือมาเงียบแท้เนาะ สงสัยสิไข้แล้วมื้อแลงนี่ นี่ยาอมเด้ เอ้า ยาอมซื้อมาไปไสบัดนี้ ตอนนี้กำลังนั่งพิงไฟ ปวดหัวแฮงๆ อันจักสิเฮ็ดหยังกินป้าลุงเอ้ย พุ้นน่ะ หนาว ลูกน้องอีพ่อ คือบ่เงียบแท้เนาะ อันอยู่พุ้นน่ะลมแฮงกว่านี้ <coughs> ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดหยังกินยาย เฮ็ดหยังกิน เฮาก็บ่ได้อาบน้ำ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้อาบ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็สิบ่ได้อาบอีกแล้ว
กูสิมาสักกระโดดแท้
เฮ็ดหยังแซ่บ
สักลายมือแท้เลย
สักแห้งลายมือเนาะ เฮ็ดหยังได้ให้กินเนาะ มา ตัวแม่น้องมอสสิต้มมาม่าป้าลุงเอ้ย
ต้มมาม่ากินแลง
ต้มมาม่ากินแลง ฮะ
นั่งนี่ดิ
อันต้มมาม่า พอบ่มีแนวกินป้าลุงเอ้ย ก็เลยซื้อมาม่ามาต้ม ยาบ่
ซื้อยามาให้ลูกชายป้าลุง
ยาหยังนี่นะ ปาดโต ตอบแทนก็ด้วยยาเลยบ่เดี๋ยวนี้
พารา
แล้วก็
แก้ไขหวัดใหญ่
ทิฟฟี่
ทิฟฟี่
ปาดโต มื้อนี้สงสัยขมปากเบิดมื้อแล้ว บ่ลุง เบิดคืนแล้วป้าลุงเอ้ย แต่จะกินได้บ่ได้ รู้สึกว่าตอนนี้หนาวแฮง กำลังสิต้มมาม่า อันพ่อน้องมอสน่ะไปแล้ว ไปหายิงแล้ว
ต่อไก่
ไปต่อไก่ เออ
ถามหน่อยก็มาแล้ว
ยาอมหมอซื้อมาจากไปใส่ซับ ยาอมวะ
ยาอม ปลาจ้ะ
จะไปปาใส่
ซื้อมากินแลง
บ่มีแนวกินเลย ซื้อมากินต้มแลงป้าลุงเอ้ย หึ
ไปหาหยังก็บ่ได้ป้าลุงเอ้ย พาลูกไปหาเขียด ไปเขียดหาโต เขียดใส่บ่มี
มื้อนี้นอนอยู่พี้ป้าลุงเอ้ย อันซุมเขาอาดามสิถามอยู่ดอก มันก็บักหิมมันสิไปไสเพิ่นนี่นะ คือบ่เห็นมา เพิ่นสิว่าอยู่เนาะ
ไปเมืองเช้าอีกเด้ เมืองอาพุยเพิ่นเขาเอาเช้า ไปแล้วเพิ่นถามว่า ลูกชายไปไส อ่ะ มันไปนอนไสซะ อ่ะ แม่นไปเมียหรือบ่ซะ ว่าซั่น แม่นมานอนเฮือนได้คืนนี่ว่าซั่น แม่นไปสู่เมียหรือบ่ว่าซั่น จักเด้อว่าซั่น พ่อเพิ่นว่า จักนอนอยู่ไสแล้วว่าซั่น มึงแหละซั่น พ่อก็เห็นหน้ามึงแหละ มึงไปอยู่ไสว่าซั่น
<laughs> บัดมาไปเห็นอยู่ไสบัดนี้
มาไปเห็นเฮือนหมู่ป้าลุงเอ้ย
อันเมื่อคืนนี่ไปบุญป้าลุงเอ้ย ไปบุญบ้านสาวเอื้อยนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เห็นสาวเอื้อยขึ้นหน้าเวทีพุ้นน่ะ
ก็ตกฮ้าน ไผก็ตกฮ้านคืน
บ่ฮู้
สาวน้องร้อง สาวน้องห้องตกฮ้านคืนนี่เขาว่า
เออ
เขาป้อนเงินให้แล้วเขาดึงลงเลย
ตกเลย เจ็บบ่
เจ็บขา
บ่แม่นอันนั้นบ่จัก ไผก็บ่เฮ็ดยูทูบคือกันนะ เฮา อันเฮาบ่ฮู้ชื่อ
ผู้ก็จะเฮ็ดยูทูบ
เออ แม่น เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวซอยอยู่ เกี่ยวข้าวซอยเขาเอา
เอาฟังมาเช้า ว่าคืนนี้ตกฮ้านเวทีว่าซั่น
เขาดึงลง เพลงบ่ม่วนบ่ได้ป้าลุง วงแก้มใสบ่
เขาเจ้าเฮ็ดคือเจ้าเงินให้นี่แหละว่าซั่น
แล้วเขาดึงลง
แล้วก็ดึงลงโลดว่าซั่น
<laughs> สงสัยงาม เขาเลยดึงลง เห็นเขาเอาอยู่พุ้นเด้ เอาเหรียญเด้
แล้วตกฮ้านว่าซั่น เพื่อพื้นก็มาแล้วเจ็บขาว่าซั่น เพะ
<laughs>
นั่นแหละว่าซั่น งามโพดเขาเจ้าว่า เขาเจ้าแกล้งหมดแล้วเขาเจ้า
<coughs> คลิปนี้จักสิได้ลงให้ป้าลุงเบิ่งหรือบ่ จักสิไปลงอยู่ไส ซั่นก็ย้านมื้ออื่นเช้าพุ้นเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> จักสิไปลงไส บ่มีสัญญาณแม่เอ้ย
สัญญาณบ่มี หายากเลยแท้
บ่มีบ้านเฮานะ เน็ตก็เบิดมื้อนี้ แม่นเบิดแล้วบ่จัก
สวัสดี
ต่อบ่ลุงเอ้ย เฮาก็กินข้าวแล้วเรียบร้อย กินข้าวกินยาแล้ว <coughs> กินข้าวกินยาแล้วเรียบร้อย พ่อน้องมอสหาก็มาแต่ต่อไก่บ่
สวัสดีป้าลุง หาก็มาแต่ต่อไก่
แม่น
ไก่
อันกำลังสิจี่หนังเค็มบ่ลุงเอ้ย
กำลังสิจี่หนังเค็ม
ซื้อหนังเค็มในตลาดบ่
แม่น อากาศก็พอดีหนาวๆ พอดีดังไฟ
แม่น
จี่หนังเค็มไปพร้อม
อันนี้เป็นกกเหงาหิ้วแต่ว่า
แม่น เหงาหิ้วแล้วเนี่ยนะ แต่ว่ามันอันน่ะ มันจะงำเดินเลย ดังไฟ
แม่น ดังไฟจี่หนังเค็มบ่ลุงเอ้ย มาบ่มีแนวกิน
บ่มีหยังกิน หลังจากที่เขาแล้วไปไต่หนูต่ออีก
ไปไต่หนูต่ออีกเลย
แม่น
อันเขาเจ้าเอาไปใส่นั่นได้บ่เอ้ย หนูนะ
แม่นอยู่ แต่ว่า
โตส่ำแขน เอาแขนนี่โตใหญ่
ไปเมื่อคืนนี่ก็ได้สองโต
เมื่อคืนนี่ เออ
กินข้าวแล้วก็สิออกเมือนาแล้วนี่ พอดีหาไต่หนูอีก มันอากาศมันหนาว
มันอากาศมันหนาวหนูออกบ่
หนูก็ออกอยู่ แต่ว่ามันหากินยาก
เออ
มันลม
แม่น
เป็นกบเป็นเขียดก็
คือมาเงียบคัก แถวบ้าน แถวบ้านนี่นะ เนาะ เงียบคักอีหลี
เขาเจ้าเริ่มไปทำงานเบิดแล้ว
แม่น เฮา
กลัวแล้ว
อันเฮาก็ว่าเขาเอื้อยว่าให้ไปต่อ ไปเฮ็ดบัตรไปลุงเอ้ย
หลังจากพ่อก็แล้วเข้าแล้วก็เข้าบ้านมากะ
เขาเจ้าลงเฮ็ดงานเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็ไปเฮ็ดงานเบิด
แม่น เฮายังคิดง้อสิไปต่อบัตรอยู่ ยังสิไปต่อ
ไปต่อบัตรบ่
เออ
ต่อบัตรไปไสบัด
ลงเฮ็ดงานนะพี่ อันเฮาอยากลงเด้พ่อเอ้ย
โอ้ย
<coughs> ไหวเว้ย
บ่ทันไหว ยังบ่ทันใหญ่ปานใด ยังบ่ทันสู้งานลูก
โอ้ย
ตอนบ่ทันละ ตัน
ลง บัดพอแล้วมันเมื่อยบ่
บ่ท้อแล้ว เห็นบ่ดำไฮ่ดำนา คือเห็นนั่นแหละ
ลาวว่างานบ่ได้หนักลาว
บ่หนักอยู่ แต่ว่ามันไปเรื่อยๆ
เฮ็ดแต่แนวเก่าๆ เนาะ
แม่น เฮ็ดแต่แนวเก่าๆ จักหน่อยก็บ่หลายเดือนก็ว่า โอ้ งานเบื่ออีกแล้วพอแล้ว
โอ้ย ก็เฮ็ดงานใหม่เลยเนาะ มันเบื่อกะ
มาหมด เพาะมาหลายแล้วงาน <coughs> โอ้ พาล่องเห็นบ่ แต่ข้าตัวน้อย ล่องแต่กรุงเทพฯ <laughs> เห็นว่าออกมา อีกโคราชกลับเข้าไป กลับของกับเขาลีนนมงัว
โอ้ย บ่ได้ดอก อันเฮาสิลงเองเยี่ยม <coughs> อันไก่อยู่นาคือบ่เห็นมีบ่พ่อ ไก่อยู่นาคือบ่เห็นมี
ไก่เฮาน่ะ
เออ บ่ได้เห็นเด้
ไปป่า หากินแถวป่า
เป็นหยังสิไปเอา สิเอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ปล่อยไว้นี่นะ มันก็อยู่ธรรมชาติเนี่ยนะ
เอา เขาเจ้าสิบ่ยิงกินบ่
ตั้งแต่อิงตามเขาอยากให้เขายิงกิน
<laughs>
ที่แรกยังเสีย 10 ปลาย
บัดมันมาไข่แล้ว มันมาไข่อยู่เถียงพ่อลุงเอ้ย
เออ แม่น มาไข่อยู่เถียง มันก็มากินข้าวอยู่เถียงของเกลือคู่มื้อเนาะ
วางจะไปเกลืออยู่ยามแลงนี่มันมาหลายอยู่บ่
ก็มาหลาย
10 กว่าพุ้นบ่
ไก่แม่ใหญ่ก็ 10 ปลาย ก็ลูกมันบาดนี้แม่ละเจ็ดแปดโตก็ประมาณ
เออ
30 ปลายหรือ 40
แม่น มื้อนี้มานอนอยู่เฮือนป้าลุงจักสิเป็นแนวใด
ลมหนาว
แม่นมันหนาว น้ำก็บ่ได้อาบอีกได้ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงสิว่าน้องมอสบ่อาบน้ำ โอ้ย เพราะมันอาบบ่ได้ป้าลุง มันโตร้อนแล้ว
โอ้
หนาวแฮงพร้อม
บ่อยากสำบายปานใด
แม่น
ร่างกาย
สงสัยมื้อคืนนี่ตากหมอกมื้อคืนนี่
พ่อก็ตากหมอกทุกมื้อนั่นแหละ แต่ว่ามันอันนั้นเป็นหวัด
แม่นเป็นหวัดนอน อย่างเฮาก็นอนบ่อิ่มเด้
แม่น พอแฮงนอนบ่อิ่มแล้ว
อันนอนกลางเว็นกับนอนกลางคืนมันบ่คือกันเด้เนาะ
แม่น เพราะว่ากลางคืนเวลาเฮาพักผ่อนเด้ เวลาพักผ่อน
เวลามันบ่พอทุบแล้วบ่
นี่บ่ ยังมันอันนั้น
ยังบ่
มันเป็นหนัง คล้ายๆเป็นหนังควายบ่
<laughs> หนังควายบ่เนี่ย
แม่น
เบิ่งไปตาสิแซ่บอยู่บ่ลุงนะ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดหมักอย่างดีบ่จัก
โอ้ หมัก
เจ้าว่าจางเจ้าบ่จัก
มัดละ 20 บาท
มัดละ 20 บาทหรือ 20 บาท อัน 20 บาทนี่จักพันเนาะ 20 บาท เออ
สบายดีพี่น้อง
ไผนอนนะฮะ หลับบ่นะ
สบายดีป้าลุง
อันอยู่บ้านกันได้เราบ่ลุง มันบ่มีแนวเฮ็ด เฮาก็สินอนอย่างเดียวเลยเนาะ คือกันกับอยู่บ้านหลังสีเขียว กินข้าวแล้วก็เข้าห้องไผห้องมันแล้วก็หลับ เฮ็ดหยังแซ่บ
กินต้มมาม่า
ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี